กล้องค่ะ สวัสดีพี่นะคะ ก็วันนี้พี่ๆรู้แล้วนะคะ เรามางานของทางคุณเรย่าคุณแทมมี่เนาะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ ทางเจ้าสาวเรย่านะคะ รัชยานิลกันนะคะ
ค่ะ
คุณแทมมี่ณทิมนแสนยามาศนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ซันสิทวีธีระกุลชน เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้ง ตัวแทนกลุ่มคริสเตียน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส นะคะ แล้วก็คุณวาดดาวอัญชุมาพรค่ะ เป็นประธานและผู้ก่อตั้งนฤมิตไพรด์ผู้จัดงานบางกอกไพรด์เป็นกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมภาคประชาชนค่ะ แล้วก็คุณนงนภาทองเจริญนะคะ เราจะมีคำถามสั้นๆนะคะ เต็มที่ก็ขอเสียงปรบมือให้ทางพี่เขาได้ไหมคะ จะสัมภาษณ์ทางทีมเจ้าสาวก่อนนะคะ ว่าพิธีแต่งงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เตรียมงานนานไหม
นานไหมคะ
สักพักหนึ่งค่ะ
สักพักนี่นานเท่าไหร่คะ
หลายเดือน
โอเคพัก
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าวันนี้เป็นมอบแหวนแบบคริสเตียนนะคะ อยากให้พูดถึงพิธีมอบแหวนในวันนี้หน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกพิธีแล้วก็มอบแหวนอย่างนี้ค่ะ
เรานับถือพระเจ้านะคะ และเราก็เชื่อว่าพระเจ้าคือความรัก เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เอ่อความรักของเราเนี่ยเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราอยากให้พระเจ้าเป็นสักขีพยาน แล้วก็เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองความรักของเราให้อยู่เป็นนิรันดร์ค่ะ ค่ะ จึงมีพิธีนี้เกิดขึ้นค่ะ
เราอยากให้เรย่าเนี่ยค่ะ ในฐานะเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ
ค่ะ
ที่ประกาศแต่งงานก่อนที่จะมีพรบสมรสเท่าเทียมค่ะ เอ่อ คิดว่า เอ่อ รู้สึกยังไงที่เราได้จัดวันนี้ก่อนที่พรบจะมา
ก็เตรียมตัวไว้ค่ะ เตรียมตัวไว้เพราะว่าอ่าเมื่องานตรงนี้เสร็จก็แปลว่าเราพร้อมที่จะเซ็นแล้วค่ะ <laughs> พร้อมที่จะเซ็นแล้วค่ะ
พร้อมเป็นคู่แรก
ก็อ่าเราจริงๆตั้งตั้งใจตั้งแต่แรกเนี่ยที่เราจัดงานแต่งงานเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้แต่งตามกระแสเนาะ
ค่ะ
มันเป็นความบังเอิญจริงๆ แล้วเรารู้สึกประทับใจมากว่าเราได้ทำในด้านของพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ แล้วก็มีกฎหมายรองรับเราด้วย คือเราได้ทั้งทางชีวิตจิตวิญญาณ และได้ทั้งทางสังคมค่ะ ก็ดีใจที่เราเป็นเป็นคู่ตัวอย่างคู่หนึ่งค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ
แล้วหลังจากแต่งงานนี่แพลนจะไปอยู่ที่ออสเตรเลียไหมคะ
ค่ะ ก็ plan ค่ะ ก็พอแต่งงานเสร็จทุกอย่าง ในเมื่อทางประเทศออสเตรเลียก็ยอมรับทะเบียนสมรสของประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสากลทั้งโลก ก็จะสามารถที่จะพาเจ้าสาวแทมมี่ไปบินลัดฟ้าข้ามไปได้
แล้ววันนี้มีผลกับพวกกรีนการ์ดหรือขอสัญชาติอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ ก็จะจะขอสัญชาติได้ด้วยค่ะ
จากการสมรสจากนี้ไป
จากการสมรสที่ประเทศไทยค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากให้ทางทั้งสองคนค่ะ เป็นตัวแทนของคู่รัก แอล จี บี ที นะคะ พูดถึงเรื่องความกล้าหาญในการแสดงทางความรัก การที่จะจับมือกันในในสถานที่สาธารณะนะคะ แล้วก็อยากให้พูดถึงว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะ ช่วยยอมรับสิทธิความเท่าเทียมยังไงบ้างคะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ การที่เรามีความรักมอบให้กัน การที่อยากจะดูแลกัน แล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอให้มีความกล้าหาญเพราะว่า ความรักก็คือมันมันบ่มเพาะมาจากคนสองคน ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ
เราอยากให้
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ใช่สิ่งที่น่าละอาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็บอกคนทั่วไปด้วยนะคะว่านี่เป็นสิ่งสวยงามจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพทางไหนเราก็มีความรักได้เสมอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลำดับต่อไปค่ะขอทางคุณพิซันนะคะ จะเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้งแล้วก็กลุ่มคริสเตียน แอล จี แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ค่ะ อยากให้พูดถึงวันนี้ค่ะเป็นนายพิธี อยากให้พูดถึงพิธีนี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ
ได้ครับ ต้องบอกก่อนว่าปกติผมไม่ค่อยรับเป็นนายพิธีให้กับคนที่ผมไม่เคยไม่ไม่ได้รู้จักสนิทสนมเป็นการส่วนตัวเนาะแต่ว่าพอดีพอได้คุยกับทางพี่เรย่าแล้วเนี่ยแล้วก็เขาก็เล่าว่าเขาได้พยายามติดต่อทางโบสถ์ทางให้ต้องการผู้ประกอบพิธีต้องการจัดใช้สถานที่ในโบสถ์แล้วก็โดนปฏิเสธมาเพราะว่าด้วยเหตุผลว่าเป็นงานสมรส เพศเดียวกันเข้าโดนปฏิเสธมา
อ่าใช่ ค่ะ
ตอนแรกผมฟังเสร็จผม โหผมรู้สึก สะเทือนใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การแต่งงานทั่วไปละผมรู้สึกว่า พระเจ้าเรียกร้องให้ผมจะต้องตอบรับเพราะผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แค่การแต่งงานธรรมดาแต่ว่ามันคือการ ผมมาเพื่อเป็นสักขีพยานแล้วมาเป็นตัวแทนของศาสนาคริสต์ของชาวคริสต์ของ พระพระเจ้าว่าผมอยากจะมายืนยันว่าการแต่งงานแบบนี้ความรักแบบนี้เป็นความรักที่พระเจ้าชอบใจแล้วก็พระเจ้าจะอวยพรงานแต่งงานแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราอยากให้พูดถึงจุดยืนของกลุ่มลำธารสีรุ้งหน่อยค่ะว่าในด้านการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กลุ่มของเราเนี่ยค่ะที่มีความเชื่อในพระเจ้า ให้ทุกคนหันมาเข้าใจเรื่องเพศหลากหลายและการศึกษาพระคัมภีร์ในมุมมองใหม่ค่ะ
ก็เราเป็นกลุ่มคริสเตียนที่เชื่อว่าเราสามารถเป็น แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ไปพร้อมกับการเป็นคริสเตียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้มีข้อกังขาว่าเราเป็นไม่ได้ แล้วก็เราพยายามจะยืนยันว่าการเป็น แอล จี บี ที เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้เป็นความผิดปกติ ไม่ได้เป็นความชั่วร้าย ไม่ได้เป็นการ
อาเมน
ตีความพระคัมภีร์ที่ที่ที่ผิดแต่อย่างใด แต่ว่า เราพยายามให้ความเข้าใจ เราพยายามสร้างความเข้าใจใหม่ว่าการตีความพระคัมภีร์ในแบบที่อ้างอิงงานวิชาการ ในแบบที่อ้างอิงงานวิทยาศาสตร์ ในแบบที่อ้างอิงหลักฐานเนี่ยมันสามารถตีความใหม่ มันสามารถมองมุมมองใหม่ได้ แล้วก็เรายืนยัน แล้วก็เราอยากจะเป็นตัวแทนของคริสเตียนเพื่อจะยืนยันว่าเราพระเจ้าของเรารัก แอล จี บี ที คิว อย่างมาก
อาเมนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอยากบอกคนทั่วไปไหมคะเรื่องความยอมรับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศและก็ศาสนาค่ะเป็นคำถามทิ้งท้ายค่ะ
ก็อยากจะสื่อสารถึงกลุ่มคนทางศาสนาแล้วกันนะครับ ว่าผมเองก็ทำงานในวงการศาสนามานาน แล้วก็อยากจะบอกว่าหนึ่งสิ่งที่ช่วยได้มากคือการที่เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพี่น้อง แอล จี บี ที หลายคน แล้วก็ถ้าท่านได้รู้จักกับพี่น้องเหล่านี้เป็นการส่วนตัวสนิทสนมมีเพื่อนสนิทแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นความรักในมุมมองใหม่ พวกเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก น่ารักมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายครั้งเรามองจากศาสนาเนี่ยเรามองด้วยเลนส์ของตรรกะด้วย logic ด้วยการตัดสิน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราได้มองด้วยเลนส์ของความสัมพันธ์เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ว่าชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงและเขามีความรักที่เหมือนกับ straight ได้มากแค่ไหน
แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะเป็นของทางคุณวาดดาวนะคะ วันนี้ค่ะมาร่วมงานของของทางเรย่ากับแทมมี่อะค่ะ ที่เรียกว่าเป็นคู่รักยูริใช่ไหมคะ
ค่ะคู่ยูริคู่แรกหลังจาก
เป็นคู่ยูริคู่แรกนะคะเอ่อเหมือนการปลุกกระแสอยากให้แบบรู้สึกบอกความรู้สึกหน่อยค่ะว่ารู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆเอ่อ เคลื่อนไหวมาสิบปี ก็อยากจะเห็นภาพวันนี้ค่ะ เห็นภาพแบบที่มันมีความหมายกับความรัก ของทุกคู่จริงๆ ตอนที่เราวันสุดท้ายที่เราเอิ่มได้รับการบวชที่สวผ่านอ่ะเราก็บอกทุกคนแล้วว่าหน้าที่การเคลื่อนไหวของเราอ่ะมันเสร็จสิ้นวันนั้น หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จับมือหาแฟน เข้าไปแต่งงานใช่ไหมเพราะว่าหน้าที่นักเคลื่อนไหวจบแล้ว เหลือแต่หน้าที่ที่เราจะต้องพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าไม่ว่าใครที่จะแต่งงานกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเพศไหนที่แต่งงานกันเขาสามารถสร้างครอบครัวได้ เขาสามารถสร้างความรักและยืนยันได้ และแน่นอนอย่างที่คุณเรย่าบอกว่ากฎหมายสำคัญมากที่จะคุ้มครองคู่รักของเขาไปถึงเมืองนอกก็อย่างที่บอกไปว่า หัวใจของกฎหมาย ที่สำคัญน่ะมันทำให้พวกเราอ่ะมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
ของความเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะจากเมื่อก่อน
ความสำคัญมากๆ
ดาวคิดว่าการที่กว่าที่เราจะกล้ามาเขาเรียกว่าเอ่อเช่าโรงแรมเช่าสถานที่กล้ากล้าที่จะแจกการ์ดบอกคนอื่นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเหมือนวันนี้แต่วันนี้พอกฎหมายผ่าน เราเป็น แอล จี บี ที มาตลอดชีวิตแต่เราไม่ใช่เป็น แอล จี บี ที ตอนกฎหมายผ่านใช่ไหมคะเออมันมันคืนศักดิ์ศรีทั้งหมดเราก็คิดว่าพ่อแม่ เพื่อนเราก็จะรู้สึกยินดีขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนี่เป็นคู่ยูริคู่แรกๆหลังจากกฎหมายผ่านแล้วก็ได้แต่งงานก็หวังว่าเอ่อจะเป็นแรงบันดาลใจเพราะเราเชื่อว่าหลายคนเคยจับมือแล้วเคยไหมคะว่าเราจับมือแล้วเราก็แอบปล่อยมืออย่างรวดเร็วเพราะเรากลัวว่าคนอื่นจะมองเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะไม่คนไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะแต่หลังจากนี้นี่แหละคู่นี้จับมือกันคู่อื่นก็จะกล้าจับมือแล้วก็สร้างสังคมสร้างสังคมสร้างครอบครัวไปด้วยกันค่ะอันนี้คือหัวใจสำคัญสำหรับการต่อสู้มาสิบสองปีเพื่อเห็นภาพวันนี้ค่ะขอบคุณมากที่ทำให้ภาพมันมองเห็น
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มากๆเลยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าจะมีงานแต่งงานคู่รัก แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัสทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คู่อัปเดตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะไม่ใช่คู่เรานะคะเราขอทำงานให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้น <laughs> ค่อยแต่งอีกสักงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
คือวันที่ยี่สิบสามมกราจะเป็นวันสำคัญมากก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพอทุกคนไปที่อำเภอ และถ้าหากว่าเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกัน จะถูกปฏิเสธ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่ยี่สิบสามมกราเป็นต้นไป อำเภอทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอบวกห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครจะไม่มีเงื่อนไขนี้อีกต่อไปก็คือทุกเพศไม่จำเป็นต้องคำหน้านามว่าอะไรก็สามารถจดทะเบียนได้ซึ่งจะเป็นวันแรกของประวัติศาสตร์เป็นวันประวัติศาสตร์เป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะที่ที่อนุญาตให้ทุกคนจดทะเบียนได้เราก็เลย ตั้งใจว่าจะจัดงาน เพื่อที่จะเชิญ ทุกคู่นะคะทั้งคู่ของคุณเรย่าคุณแทมมี่แล้วก็ทุกคู่อะค่ะมาร่วมยืนยันและเฉลิมฉลองความรักด้วยกัน
เป็นการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ก็จะจัด ใช่ค่ะจะจัดตั้งแต่เช้าเลยคือประมาณแปดโมงครึ่งถึง
ค่ะ
สี่โมงเย็นไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเนี่ยเราจะจัดใหญ่บริเวณที่สยามพารากอน
อ่า
ก็คาดหวังว่าเป็นหลักพันคู่คือมันแน่นอนแบบทุกคนบอกว่า
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมออกมาแล้วใครจะใช้เหรอเราเชื่อไงเพราะมันมีเป็นพันคู่ใช่ไหมคะแต่นอกจากนั้นคือทุกสำนักงานเขตแล้วก็ทุกอำเภอก็จะเปิดพื้นที่จัดพร้อมกันนอกจากในกรุงเทพมหานครที่สยามพารากอนแล้วก็จะมีทางฝั่งของ
ค่ะ
จัดใหญ่ที่ภูเก็ตที่ป่าตองที่
ค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานก็กำลังเตรียมใช่ค่ะวันนั้นก็จะเป็นวันประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ก็ได้รับ
ไปต่างจังหวัดด้วยไม่ใช่ที่กรุงเทพอย่างเดียว ค่ะ
การเขาเรียกว่าจัดร่วมกันและรับคำเชิญจากทั้งทางฝั่งของท่านผู้ว่าชัชชาติแล้วก็ท่านนายกมาร่วมเพื่อที่จะประกาศ ประวัติศาสตร์ของวันนี้ค่ะจริงๆก็ เพราะมีคู่จับมือค่ะเราก็เลยกล้าจัดก็ ติดตามกันนะคะวันที่ยี่สิบสามมกราคมคิดว่าคู่นี้ก็จะเป็น
ค่ะไปแน่นอนค่ะ
คู่หนึ่งแต่มีคนถามว่าจะเป็นคู่แรกไหมคือเราไม่รู้เพราะว่าสำนักงานเขตทุกเขตเปิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันเรา
ต้องมาตามดูอีกวันหนึ่ง
วิ่งไป
ใช่
ไป
นะคะ
ใช่แต่เราคิดว่าเอ่อเราอยากให้ทุกคนร่วมจับมือเป็นคู่ประวัติศาสตร์ด้วยกันสำหรับวันแรกของประวัติศาสตร์ค่ะ
ด้วยกัน
แล้วคำถามสุดท้ายค่ะอยากถามทุกท่านเลยค่ะมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่เป็น แอลจี
มี
บี ที
<laughs> ขออนุญาตก่อนนิดนึงขออนุญาตจะขอบคุณทั้งคุณซันนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณวาดดาวมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่งได้ไปงานแต่งงานพิธีคริสต์ในโบสถ์โบสถ์หนึ่ง
คิวพลัสไหมคะอ่า ค่ะ
และในขณะที่แลกแหวนเนี่ยนายพิธีได้บอกว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราแต่งงานถูกกฎหมายไม่ใช่เราคู่นี้นะคะหมายถึงชายหญิงแล้วเขาก็โชว์ทะเบียนสมรสขึ้นมา
ค่ะ อ่า
ทำให้เราแบบ นิดนึงนะแต่ว่าเราดีใจที่วันนี้เราจะมีทั้งนายพิธีในทางคริสต์ แล้วก็ผู้ที่กำลังต่อสู้และเรากำลังได้มาในเรื่องของกฎหมาย
สนับสนุน
ฉะนั้นถ้าไม่มีเราทุกคนเนี่ย เราจะเท่าเทียมไม่ได้เลยเกิดขึ้นไม่ได้เลย ค่ะ
อยากให้บอกคู่รัก แอล จี บี ที คิว สักนิดนึงค่ะทิ้งท้ายนิดนึง
เออ คือจริงๆเราสู้มานานนะคือหมายความว่าเนี่ยการสู้การสู้เรื่องกฎหมายคือสู้ส่วนหนึ่งแต่การสู้ใช้ชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเป็น แอล จี บี ที อ่ะสู้ทุกวัน คิดทุกวันว่าจะบอกพ่อกับแม่เมื่อไหร่คิดทุกวันว่าจะบอกเพื่อนเมื่อไหร่ กังวลทุกวันว่าเราจะโดน เอ่อมองเป็นแบบไหนยังไงเราคิดว่าทุกคนล้วนผ่านประสบการณ์เหล่านี้มา กฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นแค่ หมุดหมายหนึ่งที่กำลังบอกทุกคนว่า หลังจากเนี้ยมันคือความภาคภูมิใจในความรักของพวกเราและเราจะไม่เป็นตัวประหลาด ของสังคมอีกต่อไปก็ฝากกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรักและจับมือเพื่อสร้างครอบครัวและพิสูจน์ให้เห็นว่าครอบครัว แอล จี บี ที ก็มีความหมายและความงดงามเหมือนครอบครัวอื่นๆทั่วไป สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็รีบหาเพราะว่า
หาคู่ได้เลย
พรมแดนเพศมันเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องนัทอยาก สื่อสารอะไรหน่อยไหมคะ
ฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ค่ะ
สำหรับนัดเอาเป็นแบบทริคเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตคู่และการใช้คำว่าใช้ชีวิตคู่กับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
อ่าของพี่เรย่าแล้วก็พี่แทมมี่นะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือนัทคิดว่าการที่เราจะคบกันได้ยาวๆเราต้องรักอีกคนในวันที่เขาไม่น่ารักด้วย
อืมค่ะ
อย่างหนูกับพี่ดาวเวลาเรามีปัญหากันเราจะจับมือกันตลอดหรือเราจะคือเราจะหาตรงกลางคำว่าตรงกลางตรงนี้อาจจะเป็นตรงกลางที่เอ็นมาฝั่งหนูบ้างในบางวัน บางวันก็จะเป็นตรงกลางในฝั่งพี่ดาวแต่สุดท้ายแล้วค่ะคือมันมันคือการที่เราไม่ปล่อยมือกันแม้ในวันที่อีกคนอาจจะไม่ได้น่ารักกับเราทุกวันนะ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทริคที่ทำให้เราอยู่กันได้เป็นคู่ชีวิตที่ยืนยาวค่ะ
จริงค่ะดีมากๆเลยค่ะ
พี่ซานล่ะคะ อยากทิ้งท้ายไว้ยังไงคะ
อยากสื่อสารถึงพี่น้อง แอล จี บี ที ทุกท่านแล้วกันครับผมตัวแทนในฐานะชาวคริสต์เรารู้ว่า หลายครั้งองค์กรศาสนาก็ทำร้ายจิตใจแล้วก็ทำร้ายความรู้สึกมามากวันนี้ผมอยากจะมาเป็นตัวแทนในการขอโทษแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนเช่นกันที่จะมากล่าวอวยพรถึงทุกท่านที่คิดว่าจะแต่งงานนะครับผมเชื่อว่า ทางคริสตจักรจะค่อยๆเปิดรับมากขึ้นแล้วก็ทางกลุ่มของเราก็จะพยายามช่วยกันขับเคลื่อนด้วยแล้วก็หวังว่าชีวิตของพี่เรย่าแล้วก็พี่แทมมี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องจำนวนมากที่จะกล้าเปิดเผยตัวแล้วก็ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็แต่งงานในโบสถ์ในอนาคตด้วยครับ
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ซัน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนมีคำถาม ถามไหมคะ เคลียร์แล้ว
เยอะ
ค่ะก็ขออนุญาต